สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอเราสองคนแบบนี้ในรายการของเราก็มีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจนำมาฝากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนายมารุจิตปฏิมาค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงสิงคโปร์และภริยาพร้อมทีมประเทศไทยค่ะ ได้เข้าร่วมเปิดงาน Experiencing Thailand 2013 ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต NTUC Fair Price สาขาฮูแกงค่ะ งานนี้นะคะสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสิงคโปร์ค่ะ ก็จัดขึ้นเพื่อโปรโมทสินค้าไทยประเภทต่างๆ ซึ่งทางด้านของนายเซียคินเปงนะคะ CEO ของซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองประธานรัฐสภาสิงคโปร์ก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยมีนางสาวบุญนิกาแจ่มใส อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ต้อนรับด้วยค่ะ
จากที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเราไปต่อกันที่สาระที่ 2 กันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างครับทางด้านของคุณดำริศวิริยกุลบรรณาธิการของรายการครับก็ได้มีการรายงานบรรยากาศจากงานไทยเฟสติวัลครั้งที่ 14 ที่ย่านชิบูย่ากรุงโตเกียวโดยมีผู้เข้าชมงานกว่า 400,000 คนนะครับวันนี้ครับจะพาไปชมในส่วนของร้านอาหารไทยที่ต้องบอกว่าขายดิบขายดีมีทั้งชาวญี่ปุ่นและก็ชาวต่างชาติมีการเข้าคิวซื้ออาหารกันอย่างเนืองแน่นทุกร้านนะครับแล้วก็ร้านขายผลไม้ไทยประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังคุดมะม่วงทุเรียนเงาะก็ขายดิบขายดีไม่แพ้กันนะครับก็มีคนต่อแถวรอซื้อกันอย่างแน่นขนาดทุกร้านเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของร้านขนมไทยที่ทำจากผลไม้ต่างๆด้วยก็ได้รับความนิยมจากชาวญี่ปุ่นซื้อกันอย่างอร่อยอร่อยทีเดียวเลยละครับ
ค่ะไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาตินะคะ เราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าทานด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมไทยผลไม้ไทยต้องบอกว่าอร่อยมากๆด้วยนะคะ นี่เป็นเพียงแค่สาระน่ารู้ในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะผู้ชมมาอยู่ที่วัดไทยมิวนิกนะครับกิซิ่งอีกครั้งหนึงแล้วนะครับซึ่งปีนี้เองก็เป็นอีกปีหนึ่งครับซึ่งทางวัดจะไปร่วมกับงานวันวิสาขบูชาโลกครับวันนี้อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดไทยมิวนิกกิซิ่งนะครับพระครูปลัดชนชัยอำนาจครับนมัสการครับ
ขอเจริญพร
ครับหลวงพ่อครับปีนี้นะครับทางวัดเองก็ได้มีส่วนร่วมกับการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้หลวงพ่อช่วยพูดถึงรายละเอียดของการจัดงานในปีนี้ครับ
คือเราเป็นหนึ่งในสมาคมที่เป็นแม่งานเลยทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะจัดกิจกรรมทั้งเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม แล้วก็เป็นวิชาการ แล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมด้วย
ซึ่งในปีนี้นะครับงานจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม
ครับ
พุทธศักราช 2556 เนี่ย ก็มันอาจจะเลยวันจริงไปนิดนึง
ครับผมครับ
เลยวันจริง
ครับผม
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะจัดวันธรรมดาได้
ครับก็ต้องตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อให้คนไทยที่ทำงานอยู่จะสามารถมาร่วมงานได้
เสาร์อาทิตย์ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียง
ครับผม
ใกล้วันจริง
ครับผมครับจริงๆแล้วนะครับยังมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับเพราะว่าในแต่ละปีก็จะมีการจัดกระบวนพาเหรดด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญหลวงพ่อพูดต่อในเทปหน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณก่อนครับกับท่านเจ้าอาวาสวัดไทยมิวนิกกิซซิ่งนะครับพระครูปลัดชนชัยอำนาจครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ครับ ขอเจริญพรนะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สหรัฐอเมริกานั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจของโลก ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขามีประชากรมากที่สุด หรือมีเงินมากที่สุด หรือว่ามีกองทัพที่เกรียงไกรที่สุดเท่านั้น แต่การที่เขาเป็นมหาอำนาจของโลกก็เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลก ลองสังเกตดูก็ได้ นโยบายต่างๆ ทางเศรษฐกิจก็ดีทางการเมืองก็ดี มักจะแผ่ออกมาจากอเมริกาแล้วแพร่ไปทั่วโลก รถยนต์คันแรกๆก็ผลิตที่อเมริกา หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำแรกก็ผลิตที่อเมริกา สมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆของโลกก็ผลิตที่อเมริกา เหล่านี้ทำให้อเมริกาครองความเป็นเจ้าโลก เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความรู้ ฉะนั้นใครก็ตามที่อยากเป็นผู้มีอำนาจ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีเงินมาก บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีอำนาจมาก แต่ขอให้เราพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากๆ แค่นั้นก็จะสามารถเป็นผู้มีอำนาจได้เหมือนกัน เหมือนกับที่ฟรานซิสเบคอนเคยพูดเอาไว้ว่า knowledge is power ความรู้คืออำนาจ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวนะครับ คุณธนาธิป อุปัติสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้ขอคุยต่ออีกตอนหนึ่ง
ครับ
เอาล้วนๆเลยเกี่ยวกับเรื่องงานเทศกาลไทยไทยเยียถือว่าเพราะว่า
ครับ
คุยทิ้งท้ายว่าคราวก่อนเนี่ย
ครับ
บอกว่าเป็นงานที่ใหญ่มาก
ครับ
นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ให้ท่านพูดถึงภาพรวมของการจัดงาน
ครับก็ ปีนี้นะครับงานThailand Festival เนี่ยถือว่าเป็นงานครั้งที่ 14 นะครับซึ่งจัดครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี
ครับ
2000 นะครับคศ 2000 นะครับโดยท่านทูตศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จัดเป็นประจำปีทุกปี
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในบางปีเนี่ยอาจจะมีการย้ายสถานที่ไปจัดอยู่ที่อื่นเนื่องจาก ในปีนั้นเนี่ยนะครับเราเจอปัญหาทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเจอปัญหาเกี่ยวกับอุทกแผ่นดินไหว
ครับ ครับ
นะครับเราก็เลยไปใช้ศาลเจ้ายาสึกุนิ
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นสเกลที่เล็กกว่าแต่โดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะเราจะอยู่ที่โยโยงิตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับก็ เท่าที่คุยกับคนญี่ปุ่นเองนะครับในโตเกียวเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
นึกถึงแต่งานนี้นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นงานที่ว่าได้มีโอกาส มาพบกับ วัฒนธรรม
ครับ
ศิลปะของคนไทยนะครับความเป็นอยู่ของคนไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ทางสถานทูตเองเนี่ยแล้วก็ทางคณะทำงานเนี่ยได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะครับ
ครับ
จากไม่ว่าจะเป็นทางไทยรัฐนะครับ
ครับ
ทาง ช่อง 9 นะครับทางททท
อสมท
นะครับ อสมทนะครับก็มากันเยอะมาเลย
ครับ
นะครับก็มีการแสดงนะครับก็ ดูนะครับ คนมาเต็ม ไปหมดนะครับ
แต่ว่าให้เครดิตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่อยเพราะปีนี้เราดมมาอย่างเต็มที่เลย
ครับ ใช่ครับ
ที่จังศิลปินดาราอะไรนะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามันสร้างบรรยากาศ
ครับ
ให้กับ คนไทยที่นี่แล้วก็ชาวญี่ปุ่นที่นี่ด้วย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการแสดงในดนตรีอะไร ฟังออกไม่ออกนี่คือถ้าเป็นดนตรีที่
ฮะ
สังเกตดูคนก็จะโยกไปมาเต้นไปมาด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับอย่างเมื่อวานตอนงานเปิดเนี่ยนะครับก็จะมีสสเนี่ยนะครับ ทางชิโอซากิ
ครับ
ซังนะฮะซึ่งเป็นสสแล้วก็เป็นประธานของสมาคม มิตรภาพรัฐสภาไทย
ครับ
กับญี่ปุ่นสสท่านนี้นะครับกับผมเองเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกัน
ครับ
นะครับก็จะมีการคุยตลอดเวลาแล้วทางเราเองเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาส ทำงานกับเขาอย่างใกล้ชิดด้วย
นี่เป็นภาพรวมเพราะว่าทราบว่างานนี้มีสินค้าจากประเทศไทย
ครับ
มาขายมากมายเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมไปเดินดูเท่าที่เดินดูก็มีพวกสินค้าหัตถกรรมโดยเฉพาะผลไม้นี่โอ้โหทั้งมะม่วงเงาะ
ครับ
มะม่วงทุเรียน
ครับ ครับ
อะไรมากมายเลย
ครับคืองานนี้นะครับโอกาสที่ดีเนี่ยคือ พอดีเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้เรียนกับพี่ไว้แต่ตอนแรกนะครับคือเรามีคนไทยเนี่ยที่ทำธุรกิจร้านอาหารอยู่
ฮะ ครับ
นะครับทำการนำเข้าอยู่ดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ มีการติดต่อกับทาง สหกรณ์ในประเทศไทย
ครับ
นะครับก็มีการนำเข้ามาจากจันทบุรีจากหลายแห่งนะครับก็ที่พี่เห็นนะครับคือ
ครับ
ขณะนี้ขายดิบขายดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดมะม่วง
ครับ
นะครับผมเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปซื้อด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่า
บางคนที่ถือว่าสุดยอดเลยเข้าคิวซื้อกันมากเลย
สด ใช่ครับ
นะฮะ
ขายดิบขายดีครับ คือตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยมันจะเป็นการสร้างความต้องการนะครับ
ครับ
ที่เราจะได้รับรู้นะครับว่าตลาดนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางหน่วยราชการของเราที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวง เกษตร หรือกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการติดตามต่อไปนะครับถ้าเกิดตรงไหนมีอนาคตนะครับเราก็จะได้ทำรายงานเข้าไป
ครับ
เราจะได้ส่งเสริมกันต่อไปครับ
คือตรงนี้นอกจากเป็นการจัดงานเพื่อเผยแพร่แล้วว่าเป็นตลาดพบกันระหว่าง ผู้ค้า
ครับ
ผลไม้ของไทยแล้วก็ของญี่ปุ่นด้วย
ฮะ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นอกจากนั้นสินค้าของไทยที่จะมาเปิดตลาดก็ถือว่ามาเปิดตลาดในงานนี้ได้ด้วย
ได้ครับ
ครับ
นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะคือที่นี่เนี่ยนะครับสหกรณ์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่จำนวนมากเลยเกี่ยวกับพวกสินค้าเกษตรดังนั้นเนี่ยทางสำนักงานเกษตรที่นี่ก็มีการ
ครับ
เชิญเข้ามาออกงานด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เขาเองก็เป็นผู้นำเข้า
ครับ
ผลไม้จากไทยเข้ามาดังนั้นอย่างน้อยมันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาเห็นว่าการทำ business กับเราเนี่ยนะครับมันมีโอกาสอยู่ฮะ
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของภาพรวมในเรื่องการจัดงานเผยแพร่สินค้าไทยศิลปวัฒนธรรมไทยที่
ครับ ฮะ
ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อีกงานหนึงที่โตเกียวนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวนะครับคุณธนาทิพย์อุปัติสิงห์ครับขอบคุณครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้นะครับมาเริ่มปฏิทินแรกกันที่สหรัฐอเมริกากันก่อนครับทางด้านของนายทรงพลสุขจันทร์ได้มีการจัดงานเปิดตัวเอกสารภาษาไทยแล้วก็ข้อมูลทางเว็บไซต์ที่ Country Building เลขที่ 118N นะครับที่ถนนคลาร์ก RM 112 ในนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับเวลาประมาณ 13:30 น.ครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่2นะคะไปกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะโครงการเยาวชนคืนถิ่นเยือนแผ่นดินแม่โดยความร่วมมือของสถานกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์และโรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีกำหนดเดินทางระหว่างวันที่ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 ค่ะขณะนี้เปิดรับสมัครเยาวชนเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะติดต่อได้ที่กงสุลค่ะคุณณัฐฐาสุนทราภาและที่โรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีค่ะใครที่สนใจก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจก็สามารถส่งมาให้เราได้นะครับที่ email address thaioverseas1@gmail.com ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะเพียงเข้าไปที่ YouTube ค่ะพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะหรือจะรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน